สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็ พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมขึ้นเขามาช่วงค่ำแล้วนะครับ บ่ายค่ำแล้ว ก็เลยว่าจะมาพักห้างเดิมครับจุดนี้ เนื่องด้วยช่วงนี้ผมก็ ติดภาระทางบ้านด้วยนะครับ ก็เลย ยัง ไม่สามารถขึ้นเขาได้เต็มที่นะครับ ก็เลย วันนี้มีโอกาสก็ได้ขึ้นมา ผมก็ขึ้นมาช่วงบ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าที่แรกว่าจะทำที่พักอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ก็ว่าจะขึ้นไม่สูงมากนะครับ ก็น่าจะทำที่พักทันนะครับ ผมคิด ไว้อย่างนั้นนะครับ ก็กำลังเตรียมของอยู่นะครับ เตรียมไม้เตรียมอะไรอยู่ แต่ว่าพอดีได้ยินเสียงพรานป่ายิงปืนอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ ผมก็เลย ไม่พักจุดนั้นดีกว่าครับ ก็เลยเดินขึ้นมาต่อนะครับ แล้วมันค่ำแล้วครับ ผมก็เลยหาห้างเก่าที่ผมเคยทำไว้ในเส้นทางเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งมันก็มาถึงห้างนี้ก่อนนะครับ ผมก็เลย ว่าจะพักจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำที่พักนะครับ เพราะว่าถ้าทำที่พักอีกครั้งหนึ่งมันจะไม่ทันแน่นอนครับ มันจะค่ำมืดซะก่อนนะครับ ผมก็เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เลย พักจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พักห้างเดิมก่อน พักที่พักเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเตรียมฟืนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมัดเชือกใหม่นะครับ เพราะว่า อย่างที่รู้กันครับ ผมใช้ปอฟางนะครับ ในการ มัด หรือไม่จุดไหนที่ไม่แน่น ผมก็จะใช้เชือกที่ผมเตรียมมามัดนะครับ แต่ว่า พอถึงเวลาผมก็จะรื้อออกนะครับ เหลือแต่ปอฟางทิ้งไว้นะครับ ถ้าจุดไหนผมจะทิ้งห้างไว้นะครับ แต่ว่า นี่ก็ นานแล้วครับ ปอฟางก็เริ่มน่าจะเริ่มผุแล้วครับ ก็ น่าจะต้องมัดใหม่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปมัดใหม่ก่อนนะครับ แล้ว ก่อนที่จะขนของขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมหาฟืนก่อไฟหุงข้าวแล้วนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ได้ทำที่พักให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ชมธรรมชาติไปแล้วกันนะครับ แล้วก็การพักแรมในป่าไปนะครับ เพราะว่า เหตุผลก็อย่างที่บอกนะครับ มันค่ำแล้วครับ มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าจะทำห้างใหม่ หรือจะทำที่พักจุดใหม่นะครับ คลุมผ้าก็จะต้องหาฟืนเตรียมนู่นเตรียมนี่อีกอยู่ดีครับ ก็เลย เอาเป็นว่าพักที่เดิมดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมเสริม ที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำมืดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องเตรียมฟืนแล้วก็เตรียมดินขึ้นไปทำเตาด้วยนะครับ เพื่อจะได้หุงข้าวนะครับ ผมไม่ได้ห่อข้าวมาครับวันนี้ ก็เช่นเดิมครับ ผมก็จะเตรียม ฟืนแล้วก็เตรียม ดินที่จะทำรองเตาไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาลงมาหลายรอบนะครับ แต่ก็อาจจะต้องลงมาหลายรอบตรงที่ต้อง มา มัดเชือกใหม่นะครับ ถ้าเชือกไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน ฝน ฝนก็ตกดินก็ยังชื้นอยู่เลยนะครับ นึกว่าจะไม่มีฝนแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ จริงๆก็เข้าช่วงหนาวแล้วนะครับ แต่ เมื่อวานกับวานก่อนก็ฝนตกอยู่นะครับ ตกมาสองวันแล้วครับ วันนี้ไม่รู้จะตกไม่ตกนะครับ วันนี้ตะวันก็เริ่มต่ำลงเยอะแล้วนะครับ ก็ กว่าจะทำกับข้าวเสร็จก็ หุงข้าวเสร็จก็คงจะ มืดแล้วครับ คาดว่านะครับ แต่ก็ยังไม่แน่นอนครับ แต่คิดว่าน่าจะมืดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ตะวันเริ่มจะลับยอดไม้แล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ ตัดฟืนยังไม่เสร็จเลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดฟืนเลย ฟืนข้างล่างก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมฟืนสักหน่อยครับ คืนนี้อากาศก็น่าจะเย็นอยู่นะครับ ความชื้นของ ฝนที่ตกด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ด้วย มันเข้าหน้าหนาวแล้วด้วยนะครับ พายุเข้าหรือไงไม่รู้ครับ ฝน ตกมาสองวันละ ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกกลางคืนนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องคลุมผ้า มากนะครับ คลุมแค่กัน กัน น้ำค้างก็พอครับ ถ้ากันฝนมันต้องคุมกว้างกว่ากันน้ำค้างนะครับ แล้วถ้าเราก่อไฟบางทีถ้าเรากางต่ำเกินไปไฟมันจะลน ผ้าที่เรา กางเพื่อที่จะ กันน้ำค้างน้ำฝนนะครับ เราก็ต้อง กางสูงหน่อยนะครับ แต่กางสูงแล้วผ้าผมมันผืนเล็กครับก็ จะลำบากหน่อยครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้มืดแน่ๆครับ <laughs> ก็จะได้กินข้าวครับเพราะว่าผิดแผนด้วยครับ วางแผนไว้ไม่ตามแผนนะครับก็ต้อง <laughs> เปลี่ยนแผนครับ พอเปลี่ยนแผนก็ เวลาก็ พอเปลี่ยนแผนก็กินเวลาช่วงแรกไปแล้วนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้งานตามที่ตั้งใจไว้นะครับก็ ต้องมาทำ จุดใหม่นะครับ ก็เลยช้าครับ ถ้าได้ตามแผนป่านนี้เผลอๆได้กินข้าวแล้วครับ <laughs> ถ้าทำตามแผน ถ้าจุดนั้นไม่มีปัญหานะครับ จุดที่ไป จะไปตั้งที่แรกนะครับ จะไปนอนที่แรก ไม่มีปัญหาก็ ป่านนี้หุงข้าวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็มาเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนให้เพื่อนๆชมอีกนิดนึงนะครับ ก่อนจะขอตัวเข้านอนครับ ซึ่งก็ฝนลินๆมาเหมือนกันครับช่วงนี้ ก็ฝนกำลังลินเลยครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้เพื่อนๆชม ด้านนอกสักนิดนึงนะครับ ฝนก็ลินๆครับดีที่ไม่ตกแรงครับ แต่ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแหละครับ ก็ กลัวจะตกอยู่เหมือนกันช่วงกลางวัน แต่ว่า ก็ยังไม่ตกนะครับ มาตกช่วงกลางคืน ดีหน่อยที่กางผ้าไว้แล้วนะครับ ช่วงกลางคืนฝนลงก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ตกแรงนะครับ ถ้าลินๆอย่างนี้ก็พอไหวครับ แต่ว่าถ้าตกแรงๆก็คงต้องกางอีกผืนหนึ่งช่วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมหันให้เพื่อนๆชมบรรยากาศด้านนอกสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้านอนครับ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ครับ ฝนก็ลินๆไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นเม็ดฝนไหมนะครับ แต่จะเห็น น่าจะเห็น หยดฝนที่หยดลงจากผ้านี้นะครับ แต่เม็ดฝนไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับ ครับ ผมก็ดึง ต้องดึงกองไฟมาใกล้ตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้กองไฟดับนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆที่พักจุดนี้ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ถ่ายทำยากอยู่ครับถ่ายให้เพื่อนๆชมยากอยู่ เพราะว่าฝนมันตกนั่นเองนะครับ จะยื่นกล้องออกไปก็กลัวกล้องเปียกนะครับ ผีเสื้อก็เกาะอยู่ที่ เชือกครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกท่าน ผมก็เตรียมชงกาแฟกินนะครับ ก่อนที่จะลงจากเขา แล้วก็จะ ทอดกุนเชียงกินข้าวตอนเช้าด้วยนะครับ เพราะว่าเดินลงวันนี้เดินไกลอยู่ครับ ทีแรกว่าจะเดินไม่ไกลนะครับ จาก เมื่อวานที่ขึ้นมานะครับ แต่พอดี มี เหตุจำเป็นอย่างที่บอกนะครับ ก็เลย ต้อง ก็เลยต้องเดินมาไกลหน่อยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ เมื่อคืนก็อากาศเย็นๆนะครับ ไม่ถึงกับหนาว ผมก็ก่อไฟนอนทั้งคืนครับ ก็อุ่นอยู่ครับ โอเคครับทุกท่านผมก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ บรรยากาศในตอนเช้า วันนี้นะครับ ก็ทีแรกก็ว่าจะเดินไม่ไกลนะครับ แต่นี่เดินมาไกลเลยครับ ก็คงต้องทอดกุนเชียงกินข้าวก่อนเดินกลับลงจากเขานะครับ เพราะว่าถ้าเหนื่อยแล้วมันกระเพาะมันว่างมันจะไม่มีแรงเดินนะครับ ถ้าเราหิวแล้วมันจะไม่มีแรงเดินนะครับ ช่วงเช้าต้องกินไว้ก่อนครับ ช่วงเที่ยงกินขนมไม่เป็นไรครับ แต่ช่วงเช้าต้องแน่นไว้ก่อนครับ เพราะว่า เราเดินอยู่ระยะทางไกลครับ ถ้าเรา ท้อง ไม่แน่นหรือว่าท้องว่าง เราหิวแล้วมันจะหมดแรงนะครับ มันจะไม่มีแรงเดินนะครับ ถ้าเดินไกลขนาดนี้ ผมก็จะทอดกุนเชียง แต่ข้าวผมมีอยู่แล้วครับ ถ้าผมเดินไกลช่วงขากลับ เดินขึ้นมาไกลช่วงขากลับ ผมก็จะ เตรียมทำกับข้าวตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ท้องว่างนะครับ กินข้าวก่อนลงจากเขานะครับ ท้องไม่ว่างเราก็ เมื่อเหนื่อยเราก็จะมีแรงเดินอยู่นะครับ แต่ถ้าท้องว่างแล้วเหนื่อยแล้วมันจะไม่มีแรงเดินเอานะครับ ผมก็จะทำกับข้าวก่อนตอนเช้า ก็ทีแรกว่าจะเดินมาไม่ไกลครับ ก็ เจอพรานป่าเขายิงปืนอยู่แถวๆนั้นนะครับ ก็เลย ต้องเดินขึ้นมาต่อจากจุดที่คิดว่าจะทำที่พักจุดด้านล่างนะครับ ที่ไม่ไกลมากนะครับ จุดนั้น แต่ทีนี้เดินมาไกลแล้วมันบ่ายมันค่ำก็เลยต้องพักจุดเดิมนะครับ จริงๆถ้าเจอกันนะครับ พรานป่าเราก็บอกเขาได้ครับ ว่าเราจะทำที่พักจุดนี้เขาก็จะได้ไม่ยิง มาทางเรานะครับ แต่ทีนี้มันไม่เจอกันครับ มันก็ มันก็ยากหน่อยครับ ถ้าเจอกันแล้วมันก็คุยกันได้ครับ เขาก็ หากินของเขานะครับ เราก็หากินของเราครับ มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าทีนี้มันไม่เจอกันครับ มันก็ไม่ได้คุยกัน เขาจะยิงไปทางไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็เลยต้อง เลี่ยงดีกว่าครับ ต้องเดินออกมา ทางอื่นดีกว่านะครับ หลายครั้งผมขึ้นมาก็เจอนะครับ เจอกันก็ คุยกันครับ บอกผมจะอยู่จุดนี้ เขาก็จะไปจุดใหม่นะครับ หรือไม่ถ้าเจอเขาอยู่ก่อนแล้ว เราก็ไปจุดใหม่ครับ ให้ให้เขาอยู่จุดนั้น เราก็บอกทิศทางเขาว่าเราจะอยู่ทางไหนนะครับ เขาก็จะได้ไม่ยิงปืนมาทางเราอยู่นะครับ มันก็ปลอดภัยสำหรับเราครับ แต่ครั้งนี้ผม <laughs> ผมไม่เจอเขาครับ แล้วเขาก็คงไม่เห็นผมแหละครับ แต่ว่าเสียงมันอยู่ใกล้ครับ ก็เลย อ่า เลี่ยงกันดีกว่าครับ เลี่ยงปัญหาเผื่อ เขาไม่รู้ว่าเราอยู่จุดไหนเดี๋ยวเขายิงมาฝั่งทางเราอยู่มันจะ อาจจะโดนเราได้ครับก็เลย เลี่ยงดีกว่าครับ ก็เลยเดินขึ้นมาจุดนี้แหละครับ ขึ้นมาไกลหน่อยมาอยู่จุดนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆโมมานานแล้วลา ลาเพื่อนๆไปกับบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกันดีกว่านะครับ ก็ลาเพื่อนๆไปกับบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ